เริ่มขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการสำหรับการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบแปด ปี ภายใต้โครงการ Kick Off สร้างเกราะป้องกันด้วยวัคซีน เด็กปลอดภัยเรียนอุ่นใจต้อนรับเปิดเทอม ตั้งแต่เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี โดยการดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนใน สิบสาม เขตสุขภาพ กระจายไป สิบห้า จังหวัดซึ่งกระทรวงสาธารณสุขรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพหลักในการจัดสรรโซนฉีดวัคซีนโดยตรง ส่วนภาพรวมที่ผู้ปกครองและนักเรียนแจ้งความประสงค์ยินยอมรับวัคซีนมีมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งขณะนี้มีผู้ปกครองแจ้งความประสงค์แล้วเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะมีผู้ปกครองทยอยแจ้งความประสงค์ให้นักเรียนฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในส่วนของตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมานั้นทางกระทรวงศึกษาธิการจะประสานกับกระทรวงสาธารณสุขเป็นระยะระยะอีกครั้งเพื่อดำเนินการฉีดวัคซีนรอบเก็บตกให้นักเรียนต่อไป นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าหากนักเรียนได้รับการฉีดวัคซีนครบหมดก็จะเปิดเทอมที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอนแต่รูปแบบขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัด ที่จะเป็นผู้อนุมัติ
ก็ได้เร่งรัดให้มีการนำวัคซีนมาฉีดให้กับนักเรียนที่มีอายุระหว่าง สิบสอง ปีถึง สิบแปด ปีทั่วประเทศจำนวนกว่า ห้า ล้านคน โดยจะดำเนินการในกลุ่มนักเรียนสังกัดทั้งภาครัฐและเอกชน กลุ่มอาชีวศึกษา โรงเรียนสังกัดอื่นๆ ทุกสังกัด ตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาเป็นต้นไป เพื่อให้นักเรียนมีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นและสามารถเปิดภาคเรียนใหม่ได้อย่างมั่นใจ ควบคู่กับมาตรการการควบคุมโรคที่เข้มงวด ภายใต้การพิจารณาของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
ขณะที่นายทวีศักดิ์คิ้วทองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีกล่าวว่าขณะนี้ได้รวบรวมรายชื่อนักศึกษาที่ประสงค์เข้ารับการฉีดวัคซีนไว้แล้วพร้อมทั้งประสานสถานพยาบาลที่จะฉีดวัคซีนให้นักศึกษาไว้ด้วยขณะเดียวกันมีนักศึกษาส่วนหนึ่งได้รับการฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากต้องเข้ารับการฝึกประสบการณ์กับสถานประกอบการ อย่างไรก็ตามในส่วนของสถานศึกษาได้มีการเตรียมความพร้อมตามมาตรการที่กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเข้มข้น เพื่อเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ในการเปิดภาคเรียนที่สองอย่างสถานศึกษา
ในเรื่องของความปลอดภัยจากโรคโควิดเราเองก็จะได้ดู นักเรียนเป็นรายบุคคลมีคุณครูที่ปรึกษาคอยประสานกับผู้ปกครองในเรื่องของข้อเป็นห่วงนะอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพการเดินทางบางส่วนก็เป็นเรื่องของสุขภาพจิตมีความรู้สึกกังวลใจต้องดูเป็นส่วนๆไปแล้วเราก็จะให้ทางคุณครูที่ปรึกษาจะได้พูดคุยกันปัญหาเกิดขึ้นที่ระหว่างการเดินทางไปเรียนหรือว่าอยู่ที่โรงเรียนหรืออยู่ที่สถานประกอบการเราก็จะต้องดูเป็นส่วนๆไปนะครับถ้ามีปัญหาจุดไหนก็อาจารย์ผู้ปกครองก็จะได้พูดคุยกันเพื่อให้เกิดความปลอดภัยเกิดความมั่นใจนะครับ
กระทรวงศึกษาธิการได้ออกมายืนยันอีกครั้งว่าการฉีดวัคซีนเป็นเพียงการป้องกันให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยในระดับหนึ่ง เพราะการฉีดวัคซีนให้นักเรียนถือเป็นการยืนยันว่าแม้นักเรียนจะติดเชื้อเกิดขึ้นแต่จะไม่มีอาการรุนแรงต่อนักเรียน แต่การที่จะเปิดเรียนในโรงเรียนต้องมีมาตรการอื่นๆประกอบด้วย เช่นการเว้นระยะห่าง และมีเจลแอลกอฮอล์ให้นักเรียนเป็นระยะระยะ นพรุต ก่ำทองรายงาน